อ้าว สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรีวิวสินค้าแล้วก็ ทางร้านจะปรับความเข้าใจกับ ทางลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับว่าการสั่งของหรือข้อมูล การขนส่งสินค้าจะเป็นยังไงนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูสินค้าที่ขายดีของทางร้าน มีอยู่สองตัวนี้นะครับที่ขายดีนะตอนนี้ขายส่งไม่ทันเลยนะครับ อย่างลูกค้าที่จะซื้อก็ต้องสั่งล่วงหน้า ประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะครับ ทางร้านถึงจะจัดส่งสินค้าให้ทัน เดี๋ยวผมให้ดูตัวตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นยีนขาสั้นราคา สิบเก้า บาทนะครับ แบบนี้จะเป็นแบบขาลุยนะครับ อ่า ประมาณนี้
ไม่น่าหาไม่ได้
<laughs> นี่คือแบบขาลุยกางเกงยีนขาสั้นนะครับ เนื้อยีนจะเป็นยีนเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ เป็นยีนยืด ซึ่งทางร้านเนี่ยจะมีอยู่สองแบบก็คือขาลุยขาพับ ตัวนี้จะเป็นยีนยืดนะครับ มีพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านถามมาว่า สิบเก้า บาทเป็นยังไงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขาลุย ดูรูปแบบ ผ่านเอ่อทางไลน์แล้วก็แฟนเพจดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ นี่คือราคา สิบเก้า บาทที่ทางร้านคัดเลือกแล้วจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า แบบขาด ตัวนี้แบบขาลุยนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่สนใจสินค้าทางร้านนะครับ ก็ สอบถามง่ายๆเลยก็คือการโทรมาก่อนอ่ะเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม นะครับ แล้วก็ติดตามสินค้าต่างๆของทางร้านอาณาจักรกางเกงนะครับผ่านช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าร้านอาณาจักรกางเกงนะครับ แล้วก็แฟนเพจติดตามแฟนเพจของทางร้านอีกช่องทางหนึ่งก็คือ พิมพ์ร้านขายส่งกางเกงมือสองนะครับ เลขสองนะครับ ร้านขายส่งกางเกงมือสอง ร้านอาณาจักรกางเกงนะครับ เอาตัวนี้จะเป็นแบบขาพับของทางร้านนะครับ ขานี่จะพับแล้วก็เย็บทับอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ราคา สิบเก้า บาทเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้จะขายดีนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้าราคาถูกที่ทางร้านส่งให้ลูกค้าเอาไปขายทำกำไรกันได้งามๆ เป็นสินค้าที่วิ่งนะครับ ขายเร็ว ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดู เออ นี่ใช่
อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะแม่จ๋าขายของแม่จ๋าต่างหากนะ
อ่าโชว์ไว้ ตัวนี้ราคา สามสิบ บาทนะครับ ทางร้านจัดส่งที่ราคา สามสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นงานแบรนด์นะครับ ที่พูดถึงในเรื่องของงานแบรนด์ พ่อค้าแม่ค้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลก็ตามที่ผมให้ไว้นะครับ ผ่านแฟนเพจบ้าง เบอร์โทรบ้าง ดูข้อมูลผ่าน YouTube อีกทีบ้างนะครับ ผมก็จะอัพลงให้ดูเรื่อยๆ ที่สำคัญกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูสินค้าของทางร้านได้หลายตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คือราคา สามสิบ บาทนะครับ
โอ้ยพ่อจ๋าบังขากางเกงเขาทำไม
นี่ ตัวนี้จะเป็นงานคัดของทางร้าน คัดเสร็จแล้วถึงจะนำส่งให้ลูกค้า ไม่ใช่ว่างานยัดไส้ยัดกระสอบอะไรทั้งสิ้นนะครับ
มีกรณีมีปัญหาเรารับเปลี่ยนนะ
อ่ะ
รับเปลี่ยนรับเคลมสินค้าให้ลูกค้าค่ะ
เออใช่ใช่ มีปัญหาซิปแตกกระดุมหลุดบางตัวมันหลุดจากสายตาพ่อค้าไปนะครับ ก็เราเก็บเก็บไว้แล้วนำมาเปลี่ยนกับทางร้านได้ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ราคา สามสิบ บาท เป็นงานงานป้ายนะครับ งานแบรนด์ เนื้อผ้าจะต่างกันกับยีนเกาหลีนะครับ มีหลายตัว
เอาโฆษณาเผื่อของเขาด้วยสิ
ไหน
ขายแต่ของตัวเองขายให้เขาด้วย
อ่ะอ่ะ ตัวที่โชว์นี่
เนี่ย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 เกรสเกรสเกรส
<laughs> ก็มีหลายตัวนะครับ
ทรงบอยเอวสูงตัวนี้
ลูกค้าก็ที่สนใจนะครับ ที่สนใจทางร้านจัดส่งทั่วประเทศ แล้วก็ ต่างประเทศก็ส่งค่ะ เดี๋ยวทางร้านส่งคาร์โก้ให้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม แล้วก็แฟนเพจพิมพ์ร้านขายส่งกางเกงมือสอง เลขสองนะครับ ต่อด้วยร้านอาณาจักรกางเกงนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลอีกทีนึงผ่านทางไลน์นะครับ ไลน์ของทางร้านก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ Apple ต้นหกแปดหนึ่งหกนะครับ Apple ต้นหกแปดหนึ่งหก พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Apple ต้นหกแปดหนึ่งหก Apple ต้นหกแปดหนึ่งหก ต้นนี้ ที โอ เอ็น นะครับ อ่า ยังไงก็สอบถามกันมาได้ ขอดูแบบอย่างสินค้าแต่ละตัวในร้านก็ได้ เพราะว่ามีสินค้าในหลายหลายๆตัวนะครับ อืม โอเค คง คงแค่นี้ แค่นี้ก่อนแล้วกัน ยังไงก็ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามสินค้าทางร้านด้วยนะครับ เพราะว่าเราขายส่งกันในราคาที่ถูกสุดๆ ในแต่ละตัวนะครับ มีทั้งกางเกงยีนขาสั้น กางเกงขายาวขาเดฟผู้หญิง แบบขาดแบบลุ่ย ทรงบอย สามส่วนผู้ชายกระเป๋าข้างอะไร มีเยอะนะครับ อ่ะ ขอดูแบบอย่างกันได้ครับ